ได้ นี่มีบัตรยื่นบัตรให้ดูเฮียบัตรเก๊
เป็นอย่างนั้นเลยนะน้องเบียร์นะ
จริงๆ จริงเฮียจริง
แล้ววันนี้นำเสนออะไรน้องเบียร์เนี่ย
ยัง
ปิดตาปิดตาครับ
ปิดตาที่ไหน
ปิดตาหลวงพ่อทองสุขยุคต้นครับวัดสะพานสูง
วัดสะพานสูงเลยเหรอ
ครับผมสอง
เฮ้ยเขาบอกของเล่นเพียบเลยนะ
ตัวนี้ตัวจริงครับ
ว่าจริงใช่ไหมน้อง
ครับผม
ไหนไหนไหน
ใครมีอย่างนี้มาขายผมได้นะ
ดูใกล้ๆหน่อยโอ้โห
ไออย่างเงี้ยกันผมสตาร์ทให้10,000นะ
อัน
แต่ต้องยุคนี้นะ
นี้พิมพ์อะไรเนี่ยเขาเรียก
อันนี้พิมพ์สะดือจุนครับ
พิมพ์ใหญ่เหรอ
ครับพิมพ์ใหญ่ครับ
โอ
ใช่
้ เนี่ยสายวัดสะพานสูง
เนื้อแก่น้ำมัน
หลวงพ่อทองสุขใช่ไหมยุคต้น
ครับยุคต้นครับเขาเรียกว่าปลายปูกินต้นปูสุก
โอ้ย
เขาเรียกปลายปูกินต้นปูสุก
อันนี้เขาเล่นหากันแพงไหมตอนนี้ราคา
ถ้าพูดกันตรงๆอะนะถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ๆนะ30,000ซื้อไม่ได้อะ ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่อะ30,000ซื้อไม่ได้แน่นอนซื้อได้มาตัดหัวผมเลยถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ๆอะจริง
สาม เออ
เขาจะไม่ขายอะดิ
นะองค์นี้ฟอร์มเป็นยังไงมั้งเบียร์
โอ้สวยมากพระไม่มีตำหนิเลย
ไม่มีตำหนิเลยนะ อุ้ย สุดยอดเลยสิเนี่ย
ดูง่าย
สวยครับสวยสวยไหนไหนพี่ขอดู
นี่เจ้าของพระ ดูง่ายมาก
นี่เจ้าของพระตัวจริงอยู่นี่แหละ
ดูง่ายดูง่ายมาก
เฮียน้อย
ดูง่ายมาก
เจ้าของขนมจีนชนนิสานี่
น้อยบางใหญ่
อร่อยจริงนี่น้อยบางใหญ่
เออ มีฉายาในวงการพระน้อยบางใหญ่ใช่ไหมครับเฮียเอ้ยนี่ให้ชม
เขาเรียกว่าน้อยดอนไล่เดี๋ยวก็มุ้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูหน่อยนี่อุ้ย
ไอ้ของพีเอส อ๋อของพีเอสเฮียที่เท่าเฮีย
เนี่ยฮะพิมพ์สะดือจุ่นใหญ่ด้วยเนี่ย สวย
โอ้ตลับฮุกไอ้นั่นเลยเหรอเฮ้ยห่าเอ้ย
ไม่ใช่อะไร
นี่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 สวยเลย
ต้อง แต่เอาหน่อยหายใช่ป่ะ
ดีนะพระไม่
ให้ชมครับนี่
มันค้างอันเนี่ยมีสองอันเลยนะ
ปิดตาหลวงปู่สุขยุคต้นวัดสะพานสูงนะครับ
อ๋อห่วงอ่ะมันจะประกบอย่างนี้
เออ
อ๋อไอ้มันหลุดไปข้างนึงเหรอ
ตัวจริงๆเสียงจริงครับ
เออเฮ้ยรู้ด้วย
และ แต่ข้างนี้ติดอยู่
เฮียน้อยบอกเดี๋ยวจะไปนิมนต์ห่มผ้าเหลืองแล้ว
ไม่งั้นพระหลุดแล้วตายเลย
พระเยอะเขาแต่
เพราะเฮียทำงานด้วยไงเฮียก็ทำนู่นทำนี่
สวยงามนะครับ เนี่ยกำลังเสวนากันกับทีมงานน้องเบียร์บางใหญ่
แล้วไม่แฝงเลย
เฮียน้อย
เฮียขอชมตรงนี้ดิ
น้อยดอลไล่ใช่ไหม
ใช่ขอชมตรงนี้หน่อยดิเฮียแค่ชม
โอ้ยนี่หลวงพ่อมุ้ยเหมือนกันนะเนี่ย
สวยสวยมาก
เนี่
ชอบมาก
ยหลวงพ่อมุ้ยนะเนี่ย
เนี่ยว่าธรรมดาที่ไหนอะ
โอ้ย
ตะกรุดทองคำ
ชอบก็ต้องจัดสิเฮียน้อยเขาไม่หวงอยู่แล้ว
โอ้โห หวงดิพ่อมุ้ยเนี่ย
<laughs> เฮียน้อยหวงเหรอ
หวงมาก หวงมากพ่อมุ้ยอะ
<laughs> อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแฟนคลับ
เฮ้ยเฮียผมไปงานประกวดอะ
FC อันนี้ก็มาคุยกันเรื่องราวของพระเครื่อง
สวยๆทั้งนั้นเลย ซื้อไม่ได้อะดิ
นะครับสังคมพระเครื่องวงการพระเครื่อง
คนพื้นที่อะ ซื้อของไม่ได้
นะครับได้คุยแลกเปลี่ยนสนทนากัน
เนาะ คือคนพวกเนี้ย
ก็ขอบคุณทุกคลิปขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
อารมณ์เหมือนเฮียหวงเพราะว่านับถือพ่อมุ้ยมาก
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ประสบการณ์นี้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณจริงๆไปก่อนครับผม
ประสบการณ์เยอะ เฮีย
สวัสดีครับปิดท้ายด้วยนี
อัน นี้ก็เป็นตะกรุดทองคำเนี่ยเหรอ
่เฮงเฮงรวยรวยครับ
ครับ ที่เขาแปะบนตัว
ปกติไม่มีอ่ะ
เออ
สวยงาม
พิเศษเออ
เออ